ยุคนี้ต้องยอมรับว่าเป็นยุคของไฮเทคโนโลยีจริงๆนะคะไม่เว้นแม้แต่เรื่องสวยๆงามๆของผู้หญิงเราค่ะอย่างเช่นในยุคนี้นะคะต้องพูดถึงเลเซอร์เลยที่กำลังมาแรงมากๆแต่ทราบไหมคะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยได้ออกมาเตือนค่ะว่าถ้าเราทำเลเซอร์อย่างไม่ระวังนะคะอาจเกิดผลข้างเคียงหรืออันตรายได้เป็นเพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
การทำงานของเลเซอร์คือการทำให้เกิดคลื่นความร้อนไปทิ่มแทงผิวหนัง เพื่อผลลัพธ์ที่แตกต่างกันตามคุณสมบัติของแสงเลเซอร์แต่ละชนิดค่ะ จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดการอักเสบหรือเกิดรอยดำรอยแดง ซึ่งถ้าโชคร้ายอาจกลายเป็นรอยด่างรอยดำถาวร หรือเป็นแผลเป็นตลอดไปก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีศึกษานะคะที่อยากเตือนให้ระวังกันวันนี้ก็เลยมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะคะซึ่งเป็นคนที่เคยติดเลเซอร์มากๆค่ะแล้วก็เคยเกิดผลข้างเคียงหรืออันตรายจากการทำเลเซอร์มาเล่าเรื่องของเขาให้ฟังเป็นอุทาหรณ์พร้อมทั้งจะมาถกถึงเรื่องราวของทางเลือกทดแทนเลเซอร์ในยุคนี้นะคะว่าอันนี้เนี่ยคืออะไรซึ่งสอนได้ไปอ่านเจอมาน่าสนใจมากๆไปพบกับเขากันเลยค่ะและบุคคลที่สอนพูดถึงนะคะก็คือคุณก้องเดชพลไตรประคองนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณก้องคะทราบว่าคุณก้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เหมือนคนในยุคนี้หลายๆคน
ครับผม ใช่
คือสมัยก่อนได้ยินว่าติดเลเซอร์มากๆติดเพราะอะไรและติดขนาดไหนคะ
ใช่ครับ ที่ติดเลเซอร์เนี่ยเขาต้องบอกพี่สอนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าเยอะมากรูขุมขนกว้าง
อื
แล้วก็หน้ามัน
ม
พอหน้ามันเสร็จปุ๊บปัญหาสิวก็ตามมา
อืม คราวนี้พอเป็นปัญหาอย่างนี้เหมือนแบบว่าทนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยเหมือนไปพึ่งเลเซอร์เพราะว่าคือมันเร็วสุดได้ดั่งใจเหรอคะคุณก้อง
หาทางออก ใช่ถูกต้องครับ คือต้องบอกว่าทางออกเนี่ยมีหลายทางเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นก้องใจร้อน
ค่ะ อืม
อยากเห็นผลเร็วๆ ตอนนั้นเลยตัดสินใจว่าทำเลเซอร์เลย
ค่ะ
ซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยหน้าใสเลยครับพี่สอน รูขุมขนกระชับ เรียบเนียน ไปไหนเริ่มมีคนชม ก็
ฟังดูเหมือนดีแล้วแล้วทำไมเห็นบอกว่าตอนหลังเลิกไปเพราะอะไรอะคะ
ที่หยุดเพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายสูงมาก <laughs> คือต่อเดือนเนี่ยหลักหมื่นครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดเลย
อันนี้อย่างแรกที่ที่ชัดที่สุด แต่อย่างที่สองที่ตามมาที่ทำให้หยุดไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าหน้าก็ไวต่อแสงมากขึ้น คือกลายเป็นว่าปัญหากระที่ไม่เคยเป็น ก็เริ่มมาเป็นกระทั้งๆที่กรรมพันธุ์ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครเป็นกระเลย
โอ
ก็ต้องมาเสียเงินรักษากระเพิ่มขึ้นอีกเพราะเนื่องจากผิวหน้าที่บางลงและไวต่อแสงมากขึ้น
้ อ๋อ คราวนี้มาถึงเรื่องของทางเลือกทดแทนเลเซอร์อันนี้เป็นเรื่องแปลกค่ะคือสอนได้ไปอ่านเจอบทความนะคะซึ่งเกี่ยวกับวิธีหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่เขาบอกว่า
ครับผม
ทดแทนโดยเป็นการลอกเลียนแบบการทำงานของเลเซอร์
ใช่
อันนี้นี่มันคืออะไรแล้วทราบว่าคุณก้องเป็นหนึ่งคนที่ได้ไปเจอประสบการณ์ตรงนี้มาไปเจอวิธีนี้มาได้ยังไงคะ
ใช่ครับ คือตรงนี้เนี่ยพอดีต้องมีโอกาสที่ได้เจอคุณหมอนะครับ ที่เขาไปค้นพบว่าณณปัจจุบันเนี่ยครีมทาหน้าเนี่ยครับสามารถจำลองกระบวนการทำงาน
อืม ค่ะ
ให้เหมือนกับการทำเลเซอร์ได้ แต่โดยเน้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย
ค่ะ
คือใช้สารสกัดที่มาจากธรรมชาติครับ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยขั้นตอนการทำงานเนี่ยทำให้ได้ผลเนี่ยเทียบเท่ากันทำเลเซอร์
จริงเหรอคะ
แต่ว่าตัดข้อเสียคือ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่สูงออกไป
อ่าแน่นอนนะคะ
แล้วก็ สอง คือผิวหน้าที่บางหรือไวต่อแสงเนี่ยจะถูกตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไป
คราวนี้ทางทีมแพทย์ได้บอกว่าผลของมันเนี่ยนะคะได้ผลที่บอกว่าใกล้เคียงกับเลเซอร์ได้ผลในด้านไหนบ้าง
ครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะครับ แล้วก็จุดด่างดำจะลดเลือนลง
อืม
แล้วก็จะให้ผิวที่เรียบเนียนขึ้น พอคุณใช้ปุ๊บเนี่ยอย่างเอ่อคืออย่างก้องเองเนี่ยหน้าก็จะดูเรียบเนียนมากขึ้น
ค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องสงสัยเหมือนสอนนะคะว่าเอ๊ะหลักการของการทำเลเซอร์ไปอยู่ในนวัตกรรมแบบนี้ได้ยังไงก็เลยส่งทีมงานออกไปค้นคว้าข้อมูลสืบเสาะเอาหลักการการทำงานของเขามาฝากกันค่ะเพื่อให้หายสงสัยลองไปฟังกันก่อนเป็นความรู้นะคะ
ทางเลือกในการดูแลผิวด้วยนวัตกรรมใหม่ที่เน้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ถูกออกแบบโดยการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ โดยแลบชั้นนำจากทางยุโรป มาทดแทนและลอกเลียนแบบขั้นตอนของการทำงานเลเซอร์ ทั้ง สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นตอนการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน โดยสารอัลฟาไลโปอิก สารต้านอนุมูลอิสระที่ถูกเรียกว่าเป็น Universal Antioxidant ช่วยเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมหรือตายแล้วให้ผลัดออก ทำให้ผิวดูสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ ขั้นที่ สอง การกระตุ้นสร้างเซลล์ผิวใหม่ ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับค่ะว่าการใช้สเต็มเซลล์จากพืชบางชนิด เช่นแอปเปิลสายพันธุ์สวิต สามารถช่วยยืดอายุและซ่อมแซมเซลล์ผิว ทำให้เซลล์ผิวที่เกิดใหม่มีความแข็งแรงยืดหยุ่นมากขึ้น ขั้นที่ สาม ปรับสมดุลสภาพผิว เพื่อให้ผิวดูสุขภาพดีละเอียดเรียบเนียนขึ้น ด้วยการลดการหมุนเวียนของน้ำมันใต้ผิวหนัง ทำให้ผิวมีความสมดุลไม่มันและลดสาเหตุของการเกิดสิว ขั้นที่ สี่ ปรับสีผิวให้สดใสสุขภาพดี โดยอะเซโรลาเชอรี่ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ถูกจัดว่ามีวิตามินซีสูง ซึ่งมีหน้าที่ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ สามารถซ่อมแซมและป้องกันการเสื่อมของเซลล์ผิว และยังช่วยลดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวกระจ่างใส ป้องกันริ้วรอย ฝ้ากระ และจุดด่างดำ
โหฟังดูแล้วเนี่ยเป็นการดูแลผิวที่ดูสมบูรณ์แบบนะคะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญสามารถดูแลต่อเนื่องได้ในระยะยาวเพราะว่าไม่รุนแรงต่อผิวเหมือนเลเซอร์
ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อจากที่เอ่อข้อมูลที่ทางได้ศึกษามาเนี่ยก็คือว่าส่วนผสมหลักเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ทดสอบเรื่องการแพ้แล้วด้วยเพราะว่าอย่างตัวอ้องเองเนี่ยก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆซึ่งต้องลองใช้แล้วเนี่ยก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการแพ้เกิดขึ้นเลย
ค่ะ โอ้เหรอคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะไม่ว่าเราจะอยากสวยอยากหล่อแค่ไหนความปลอดภัยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้คุณก้องทิ้งท้ายในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เคยลองประสบการณ์หลากหลายในการดูแลผิวถ้าคนในยุคนี้ยังแบบว่าติดเลเซอร์อยากทำเลเซอร์คุณก้องแนะนำยังไงดีคะให้ปลอดภัยที่สุด
ครับผม ครับ ครับ ถ้าเกิดคนที่ทำเลเซอร์อยู่นะครับ ก็คืออยากจะให้ต้องหาข้อมูลให้ดีนะครับ และต้องมั่นใจว่าหนึ่งเลยคนที่บุคลากรที่ทำเลเซอร์ให้คุณเนี่ยจะต้องเรียนจบทางด้านแพทย์มาโดยตรงนะครับแล้วข้อที่สองเนี่ยเขาจะต้องได้รับการอบรมทางด้านผิวหนังมาโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และอย่างที่สามเนี่ยเขาจะต้องไปเรียนต่อหรืออบรมทางด้านเลเซอร์มาโดยเฉพาะด้วยเหมือนกัน ณ ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่านวัตกรรม หรือว่าวิวัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ก้าวหน้าไปเยอะมากแล้ว ปัจจุบันก็มีทางเลือกอื่นๆ นอกจากนอกเหนือจากการทำเลเซอร์ หรือการฉีดก็คืออย่างเช่นครีมทาหน้า
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้ผลหรือว่าจำลองกระบวนการทำงานให้เหมือนเลเซอร์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งสวยและก็ประหยัดและปลอดภัยด้วยนะ
วันนี้นะคะใครอยากได้ข้อมูลในเรื่องของทางเลือกใหม่ๆในการทดแทนเลเซอร์แบบนี้เป็นความรู้ไปสอบถามข้อมูลกันต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก้องมากๆค่ะเอาประสบการณ์ตรงนะเอาเรื่องราวดีๆที่เป็นเรื่องจริงของคนในยุคนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังพร้อมทางเลือกใหม่ๆดีๆด้วยนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ charis เซรั่มเลเซอร์ โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า